ป้าจ๋ามาเลาะอย่างเพื่อนเพื่อนๆเนี่ย กลางคืน วันที่สิบห้า ไปไปป้าจ๋าสิพาไปเบิ่งอันนี้ โอ้ยพักกับแบบงามโหระพา โหระพาป้าจ๋างามค่ะ ไปไปไปสิพาไปเบิ่งอันนี้ เบิ่งดูนี่ ถั่วลิสงรับเบิดละเพื่อนเพื่อนรับเบิดละ เวลาหลับเวลานอน รับเบิดละ บรรยากาศในบ่อนะคะเพื่อนๆนี่ บรรยากาศในบ่อ เบิ่งดูนี่วิวสวยป่ะเพื่อนๆกลางคืน อืม ออกพรรษาป้าจ๋ามีจุดมุ่งหมายได้เพื่อนๆเมื่อนี้วันที่สิบห้า ป้าจ๋าสิพามา ป้าจ๋าจะพามานี่ เพื่อนๆ นี่ นี่ที่ไปที่มา แล้วป้าจ๋านี่ เห็นตัว ตัวนี้บอกเพื่อนๆ ป้าจ๋าพาเพื่อนๆมาส่อง มาส่องเนาะ นี่ สิบหกมันออกรอบก่อนแล้วนะคะเพื่อนๆอันนี้เป็นแค่ แนวทางเนาะค่ะหุย หกเก้าเหรอ เพื่อนๆนี่ นี่ ป้าจ๋าเอามาฝากเป็นแนวทางเฉยๆนะคะเพื่อนๆนี่ ส่องส่องส่อง ส่องส่องส่อง ส่องนะคะ ส่องซื่อๆเด้อเพื่อนๆ ป้าจ๋าพามาเบิ่ง ต้นกล้วยพระราชทานนะจ๊ะ ตอนนี้ประมาณสี่ทุ่มนะเพื่อนๆสี่ทุ่มกว่าๆ แบ่งปันซื้อๆเด้อค่ะเพื่อนๆแบ่งปันซื้อๆไป พอละละ มาเบิ่งว่า รอบรอบนี้ กับรอบนี้ เพราะว่าป้าจ๋ากับบ่รู้คือกันเนาะแต่ว่าเห็นตอนกลางวันก็เลย พาเพื่อนๆมาเบิ่ง กับบรรยากาศนะคะ บรรยากาศของเข้าพรรษาผ่านไป นี่เพื่อนๆนี่ วันเข้าพรรวัน เวียนเทียนเนาะค่ะแล้วก็เข้าพรรษานี่เพื่อนๆบรรยากาศบรรยากาศกลางค่ำกลางคืนก็ดูดีอยู่ด้วยเพื่อนๆนะว้าว สวยมาก นี่ สวยมากนะคะเพื่อนๆขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสวยมาก